โอ้โห โอ้โห พี่ไม่โชว์หน้าเราจะได้เห็นหน้า โอ้ยอย่าไปยอมมันอย่า มีไซส์แน่นอนตัวนี้โอ้
โอ้ยโอ้ยเอาน้ำมาลดหน่อย
ไม่ยอมเลย โอ้ โอ้ยโอ้โห ตายโหงเลย โอ้
ไปตกไปตกน่าน่าจะลูกหลาน
น่าจะผิดคิว
ทำเหยื่อได้
โอ้ทำเหยื่อทำเหยื่อโอ้ยอย่างนั้นลูกปลาเพน อ๋อ พี่ชายมีเบ็ดเปล่าอยู่ไม่ใช่เหรอเลนโบกินแน่นอน
ไปตกไปตกใครใครมีบ้าง
มีไหมของมามีเกียร์
ไม่มีตกมีเยอะแต่ว่าเอาเอานี้ทำเหยื่อ
ทำเหยื่อทำเหยื่อเดี๋ยวนะเอาถังไม่ไม่ไม่เบ็ดโซเบ็ดโซ
โอ้ยโอ้ยเหยื่ออะไรใหญ่เยอะ
อะไรใหญ่
เหยื่ออะไรยังกับเลนโบ
เลนโบหรือเปล่า
ใครอ่ะ
เล่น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 
ปลาใหญ่เบอร์ ขาดไหมนี่
เอา
เบอร์เก้าหรอก
เอาไม่ไม่ไม่พันพันของพี่ชายมาโอ้หางแข็ง หางแข็งหางแข็ง
โอ้หางแข็ง
เอาขึ้นมาทำเหยื่อเลยหางแข็งโอ้ใสสวยเลยโอ้ยไม่ใช่ปลาโอ้โอ้ปลาโอ้ปลาโอ้ของของดีของดีของดี ระวังขาดนะระวังขาดระวังขาด โอ้โห บอกแบบขี้โกงเนี่ย
เดี๋ยวเอาผักไปทำ
โอ้ยปลาอะไรโอ้ยปลาเก๋าเนี่ย โอ้ย มะไอ้ปลามะตามะตามะตามะ โอ้สวยงามสวยงาม สวยเงาโอ้ใสสวย ตามะตามะ โอเค เอา
ตามะจ้า
ตามะมาลิ้นล่อเลย
โอ้ยตามะปลาเนื้อดีครับ เป็นกลาม
เต็มคาราเบล
คาราเบลโอ้โห
ไซส์นี้นะสัก สักร้อยร้อยโล สุดยอดเลยโกต้อง
มาครับ
ดิ้นอยู่ มาแล้วครับเดี๋ยวมันนะ ลอกไฟฟ้าน้ำเจ็ดสิบแปดเมตร
ห้าสี่สามสอง
นานมาแล้วปลานี่ลิ้นล่อมาเลยครับผม
โอ้มีไซส์อยู่
ปลามีไซส์มีไซส์ ปลาหยังกะ ตำมะเอ้ยเออปลาตำมะ
เฮ้ย
ตำมะ แต่ว่าตำมะ ตัวเท่า ตัว
อยู่อยู่ปืนอะ
มันคืนมันคืน
ท่าเรียก
ตัวเท่า
ได้
ตัวเท่าปลานิลในหลาดเลยนะ
ใจใหญ่เว้ยเลยๆหาปลายาก
ปลายิ่งหายาก ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง
อ๋อ จริงๆนะครับมุมนี้ เหลี่ยมนี้ล้านหนึ่งขายไหม
อ๋อแกมบางอีกขึ้นมาแล้ว
ตำมะอ๋อแกมเออแกมบางแกมบาง โอ้เริ่มมาทีๆแล้วแกมบาง
น้ำเชี่ยวตักยากต้องลากแหวมันเข้าจริง เปิดได้เจ้
แกมบางมาอีกแล้ว
บับ
ป่าเข้าแล้วอย่ากระโปรงพางเลยนะ
นี่ก็ต้องตักนะ
แปด โค้งคำนับมาแล้ว นี่ครับ ดู เป็นการแบบ ยืนยืนรอรอรอได้เลย
งั้นถึงรอบไม้สองตัวไม่รู้ที่มีแปลให้ไหม
โอ้ใครส่งมา
เออพวกส่งไม้เชียงใหม่
รอตักแล้วครับปลาตัวนี้โอ้มีไซส์ไหมครับมีไซส์โอ้ใช้ได้อุ้ยปลาอะไรวะ
แต่พี่จิมมี่ไม่เอาไปเรียบร้อย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้อุ้ย
ไอ้นู้นดูเมื่อกี้เลย
เอาตัวแบบที่ของผมได้เนอะ
เออ
โอ้ใช้ได้ตัวนี้มาลิ้นห่อล่อเลย
กินจุกปากเลยมึง
อืม
ต้องที่ต้อง
กินมึกอ่ะ
มึกมึก
อ่ามึกก็กินคืนนี้ก็บันเทิงสิคะ
กินอะไรไปด้วยนะ
อะไรหลุดวะล่ะ
เอากินงูมาด้วยหล่นไปในกวน
ติด ติดงูทะเลมากัน อืม
กินงูทะเลด้วย
แบบนี้ก็บันเทิง หนักไหมตัวนี้
หนักแล้วให้จับดูเอาดู
โอ้ยอ
ดูดู
โอ้ยใช้ได้เว้ยตัวนี้
ดูดู
โอ้ยหนักหนักหนัก
เอาปล่อยบ้างก่อนเอา ไปไปไป
โหดโหดหน่อยเลยพี่ต้องโหดโหดหน่อย
ดูหน่อยเลย
สายตั้งสามร้อยปอนด์
โอ้โห มา
โอ้โหหนักลึกเลยตัวนี้ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
มงเผาเนี่ย โอ้ยอย่า
โอ้ยลูกอย่ากดนะลูก
โอ้ยยอเอาช่างไว้สัก อ่าตะขอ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 
ไปไหม
ขอช่างไว้เดี๋ยวเดี๋ยวช่างไว้เดี๋ยวเดี๋ยว สักดำสักดำ
โอ้ยดำดำลบลบเลยผมไม่ไหว
เอาไปด้านนู้น ของช่างไว้สักดำมาช่วยมาช่วยเร็ว โอ้ยอย่ามงเผา โอ้ยมงเผาของใครนี่
ไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้
มงเผามงเผา
มาดมเลย
โอ้โหมงเผามาดมเลย สักดำสักดำ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห
เออเอาคนละที่เลยคนละที่เลย
ได้แล้ว
เออ
โอ้โห
โอ้ยไปเลยระวังนะระวังนะเดี๋ยวก่อนระวังปัด
เอาเอาวางเลย
ดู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 
มงเผามงเผาแน่นอนเลย
ว้าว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 ยอมยอมเลยยอมเลย
ยอมแล้วยอมแล้วพลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ระวังแว่นระวังแว่น
เว้นก่อนเลย ยอมแล้วยอมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังไว้จังไว้เตรียมเตรียมตะโพช่วยช่วยเดี๋ยวผมผม
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยวิ่งหลบวิ่ง ยอมแล้วยอมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ของโกโต้งนะครับ ยังไม่เห็นดิ
ผมผมเปล่าตามมาดมเลยเดี๋ยวก็
โอ้ยอย่าของช่างหวยนี่มุงเผาตามมา
ไม่
เซฮัลโหลเลย ยังอยู่ไหมพี่
อยู่ ยอมแล้วน่าจะเป็นเสาใหญ่มั้ง อ๋อ เออใส่เบาจังวะ
หลุดแล้วไหม ฮะ
ฉลามฉลาม ฉลามไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวสักสี่โล
โอ้ลามลามลาม
ฉลามฉลาม
ลามลามไม่ต้องลาม
อ๋อไม่ใช่ติดกุ้งหรอกผมเป็นมันพัน
เฮ้ยไม่ใช่ ของฝั่งนู้นของฝั่งนู้นไม่ใช่ของฝั่งนี้
เอ้าไม่ไม่ใช่ของมันต้องพี่
เอายาของ ไอ้นี่ไอ้หลามไอ้นี่หลาม
ไอ้น้ำ
โอ้ต้องไอ้เก๋า เฮ้ยทำไมมันหนักจังอะตอนแรก
มันพาไปกดเลย มาเก้ารูเลย เอาเลยเอาเลย
โอ้ยยอ ไอ้นู้นไอ้หลาม ทางนู้นไอ้หลามทางนู้นไอ้หลามเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายไปของผมก่อนของเขาระระเบิดระเบิด
อะไร
โอ้ยหลาม
วิ่งมาเลย
หลาม
วิ่งมาเลย
วิน
วิ่งวิ่งน้ำวิ่งหัวแล้ว
บางกิ๊กวินมาเลยนะสุดยอดที่แท่นนะครับผม สวยอย่างแรงพระอาทิตย์
เหมือนวิวบางลำพูเลย
ชัดเจนนะครับ ฮะ
เหมือนวิวบางลำพูเลย
วิวบางลำพูเลยนะ ชัดเจนครับผมพี่เลนมูล บรรยากาศเกมกลางคืนเริ่มแล้วนะครับ บรรยากาศเกมกลางคืน ตอนนี้ก็กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็ทุบหม้อข้าวกันเลยนะครับเราจะ
อยากดูหมอข้าวเดี๋ยวเรา
เราจะเขาเรียกไง
เดี๋ยวอยากรอวันเลยยัด
เหมือนพระเจ้าตากสินไปรบไงเราต้องทุบหม้อข้าวกัน
ถูกหมอข้าวอย่างรอวันเลยเนาะ
<laughs>
อ่าขึ้นกับมายัง
โอเค โอเค โอ้โหตีนี่เลย นี่ ปลาโอไปไหมเอ้ย เนี่ยปลาโอไปนี่ โอหลอดไอโอไลน์ตี ตีผ่าไปเลย
นั่นนั่น
โอ้โหมาแล้วครับ ปลาโอ ระวังสายนะ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
กันนึงอีกยังอีกยัง
โอเค
มีฝั่งให้รู้ป่ะพี่
ได้ได้ครับโอ้
เอายกขึ้นเลย เอาเริ่ม
ตั้งไอ้เบนลาว ตั้งไอ้เบนลาววะแล้วไปเจอนั้น
มากินเบ็ดมากินเบ็ดแล้วมากินเบ็ดแล้วเอาเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยขาคอ
อ๋อครับต้องครับ
เฮ้ยหลุด
อ่ะ
หลุด
ดีมขี้ยาบมันตกฝั่งเดียว ขาดหมด
ไม่ขาดไม่ขาด ตามเป็นแผนหมดอยู่แล้วหลุดแล้ว โอ้โห
โยโย่ของใจแล้วแล้วโอ้โหของใจแล้ว
โอ้ โอ้ย ของแดงของ
ผมเท้าแล้วผมเท้าแล้วของใจผมเท้าแล้ว
โอ้ของของของเสียชัยมะพร้าวอ่อนตอนนี้
เอาอ่อน
โอ้โห
อ่าดูเลยไอ้เออนั่นนะ
ผม
เท้า
ว่าพี่ใช้สปินนิ่งดีกว่าไหมมันรอบไปนี้มันต่ำ
อ๋อ ผมเท้าแล้ว
มาแล้ว
อ่า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกของก็มาแล้ว
ลูกของเรามา
ลูกของก็มาแล้วที
โอ้ย action ครับตอนนี้ดู action คันครับโอ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียง
เดี๋ยวครับ
มีเสียงครับ โอ้ยมีเสียงมีเสียง
อยู่อยู่อยู่นะ ใช่
โอ้ยตอนนี้ผมเป็นตากล้องที่ดีครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ
ผู้ชมผู้ชมเพียบ
ไม่ไม่ ไม่ตีอยู่มันอยู่มันล่างเลย
เออไม้ตีไปไหนไม่รู้ตรงนี้
โอ้
มาครับมาครับได้ออกกำลังกายแล้ว
โอ้ย้
โอ ยอีก
มันรอจริงๆไอ้น้องกูอ่ะโอ้ย
ตัวแรกของวัน
จริงๆ
แล้วมันยืนทำอะไรเก่งกันตรงนี้วะ
รอได้ใจโอ้ย
พี่บอยเหยื่อแปดสิบกรัมผมไหม
รอได้ใจ
เอาไหม
หกสิบก็อีก
มีหกสิบเก้าหกสิบต่อ
รอได้ใจ อ่า ตาแดงก็ตาแดงใหญ่
โอ้ทำไมมันไกลอย่างงี้
โอ้โห
พี่ปล่อยหมดสามร้อยเมตรเลยไหมเนี่ยนี่
โอ้ย
พวงมาเลยครับพวงสวัสดมาเลย
โอ้ยมามาแบบลูกข่างเลยครับอ่าไม่ต้องไป
พวงสวัสดมาเลยครับ โอ
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยน้มือแล้วเรา
โอ้มองไม่เห็นเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มงตาเดียงมงตาเดียง อัดเป็นลูกข่างเลยนะครับ โอ้โอ้ยติดคาง โอ้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอ๊ะยกยก
โอ้ สุดยอดไซส์สองสองโลทั้งนั้น
นี่บาท
สุดยอดชัดเจนดูเหยื่อครับเหยื่อ ชัดเจนหอบครับตัวเดียวดูเหงื่อ มาแล้วโคโต้
มาแล้วจ้าก็บอกว่าที่หนูอยากได้
ยังไม่ดี
ก็บอกว่าที่หนูอยากใส่ เอา
หมดร้อนหมดร้อน โอ้ฝากฝากถ่าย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 โคโต้เลย
ได้
มันว่าไงอะไรนี่เลย
อะ
อะไรนี่เลย
ทั้งวันแล้วนะครับวันนี้ ของมัน เด็กมาก มาแล้วลูกจ๋าก็บอกว่าที่หนูอยากได้ ก็บอกว่าที่หนูอยากใส่
ดู
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วมาแล้วขาวมาแล้ว
ว่าที่หนูอยากได้
มาเลยวะ
ขาวมาเลย
โอ้ไอ้มงไอ้มง
ขาวมาเลยแก้บางไหมอ่ะ
ไอ้มงไอ้มง มงตาแดง
ครับเอ้ย
ชัดเจนโชว์หน่อยครับโอต้องโชว์หน่อย
ก็บอกว่าที่หนูอยากได้
โอ้ยใส่สวยๆนะ
ใส่ด้วยยัง
ใส่สวยๆทั้งนั้นสุดยอด
เลยครับ
บันเทิงเลยครับตอนนี้
นะครับ
บันเทิงอย่างแรงเลยไหมขาดเลยเหรอครับ
ขาดไปตัวนึง
โอ้ยยอสงสัยจะชัก
โอ้ขึ้นเลยเหรอนกเลยใช่ไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มงลาวมงลาว
มงใหญ่มงใหญ่มงใหญ่โน่นมาแล้วโน่น
กำลังมากำลังมา
มาแล้วครับ สุดยอดตอนนี้วุ่นวายแล้วครับกลางวันเราเงียบกลางคืนเราวุ่น
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามเมตรสามเมตร
สามเมตรสามเมตร
ยังขึ้นอยู่ไหมขึ้นอยู่เออมันไม่มี
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
หมุนเพิ่มหมุนเพิ่มหน่อย
เอาหมุนหมุน ไหนปลาอยู่ไหน โอ้ปลาอยู่นู่น
เราเราจับนี่เราจับสาย จับสายมา
ไม่ไม่สาวสาวสาวขึ้นสาวขึ้น
สาวมาสาวมา
สาวขึ้น
สาวมาสาวมา
ระวังระวังระวัง
โอ้ตัวเล็กเหรอ ไปเลย
ไอ้มองปะมงปะมงปะมง
โอ้โหเริ่มดึงแรงจ้า
โอเค
โอ้โห
โอ้โหฝั่งนู้นก็กินด้วยระเบิดเถิดเทิงยิ่ง เป็นการตกที่แบบโคตรชิวพี่มานะ กินเบียร์ไว้ตกไว้โอ้ย
โอ้ยอย่าหายไอ้พุง
ไม่น่าทำไมแบบข้างหลังเรียกไม่ไปเลยนะครับ
ไป
อยู่ข้างอยู่ข้างหน้านี่หวดเอาหวดเอานี่เอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ย
ไม่น่าจะใช่ยังจ้อแล้ว
มีแดงจอแล้วเหรอ โอ้ ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวนี้
โอ้โห อังจอยังใหญ่
สามโลได้แล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วดูครับปลาอะไร
แล้วมาเมื่อกี้จอนี่ก็ไม่รู้
ไอ้จอ เฮ้ยไอ้เก๋า เฮ้ยอะไรวะ อ๋อไอ้นั่นไอ้นั่น
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่
ผมน้ำลึกสิอ่าเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบสี่
น้ำลึกเจ็ดสิบสี่ครับลอกตรงนี้เอาอยู่ ปลาไซส์สามสี่โล โอ้ยกดกดกด กดอย่างแรง หมดแรงครับหมดแรง สั่งครับยิ่งดึงยิ่งใหญ่ โอ้
ตั้งลาเลยตั้ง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 ปลานี่มาเลย
เดี๋ยวตักลาวลูกปลา
โอเค
อังโจหรือเปล่า
ช่างพงมาแล้วครับช่างพง
โอ้โห ใส่หมดเลย
อัดปลาพันหนึ่งตรงใช้เข็มขัดโนยนะพี่นะ
ไม่เข็มขัด
มันไม่เจ็บเจ็บปูมันไม่เจ็บ
ลอก ลอกแม็กคาเร็ว
มาเลยพี่ดง
แล้ว
มายังมายัง
มาแล้วดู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 
โอ้ยไกลจริงๆปลาอะไรวะ
แสดงไปรวมได้ทุนมันเลย
ปลาอย่าง ไอ้จอหรือเปล่า ไอ้จอหรือเปล่าขาวๆอย่างนี้ เหมือนจะจอเลย
ไม่ใช่
จอ ไอ้จอ
โอ้ย
โอ้โห ไอ้ทอกินลูกปลา ไอ้จอกินลูกปลา
อังจออังจอ
โอ้โห
หนังย่นมาเลยครับ
ไม่ช่วยยัง
สุดยอด
ไม่ช่วยยังเลยนะ
สุดยอด
ไม่เอา
ชัดเจน
โอเค
เดี๋ยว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 เอาเอาบันทึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงมีเสียงเดี๋ยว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 
โอ้ยเล่นตั้งแต่กลางวันแล้วนะมุกนี้
กลางวันแล้ว ว่าแล้ว
โอ้ยกัดสองทีแน่นๆนะไม่ไม่ติดวะ
อุ้ยมีเสียงมีเสียง
น่าจะมีไซส์ไหม
มีไซส์สวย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 น่าจะเป็น
ไอ้จอ
จอ มาแล้วครับ
มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ตาไอ้ตามะครับผม อุ้ยอังจอไอ้ตามะ ควงสว่านมาอย่างนี้ตามะแน่นอน
สว่านมาเลยครับ ต้องครับ
ตามะไม่ต้องหรอกสวิงไม่ต้องไม่ต้องครับ แก้วหล่น
แตกเลย
ปูปิ้นเลยนะครับมาถึง
โอ้ย
มาปูปี้เลย
ธรรมะ
สวยงาม
งามครับ
ใส่รอเลย
เย็น โอ้ยไปมองมองมอง มองแน่นอน โอ้ย เดี๋ยวนะครับ โอ้ย เปิดไฟสว่างสว่างก่อน เปิดไฟสว่างก่อนมองไม่เห็น มองมาแล้วมอง มองว่าสากไม่รู้ ว่าน่าจะมอง แล้ว โอ้โห สู้สู้สู้ โอ้โหโอ้ย สู้ ติด
อืม
ช่วยสับปลาพี่
ติดเหรอ
ฮะ
ติดหินเหรอ
ไม่พี่สินพี่สินพี่สิน แล้วพี่ไม่ว่างอยู่ ทำไมมันเหินวะตัวนี้ ทำไมมันเหินจัง อะไรเอ่ย ยี่สิบเมตร โอ้นั่นไงไอ้สากแม่
ไม่แววจังวะจำบางเหรอขโมย
ไอ้สากโอ้ไม่ไม่เป็นไร
เกี่ยวข้างเกี่ยวเอว
เกี่ยวข้างไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ ยกเลย นึกว่าไอ้มองแล้ว
อินซีไม่ว่าลายลายอยู่
ใช่
ซีตี
ใช่
รอยสากเลย
โอ้โห
ค อมาเลย
สากมาแล้วพันคอมาเลย นี่ก็เป็นเวลาตีสอง ตีสามละ ปลากินเรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้ำเชี่ยวมาก นะครับ ตัวนี้มง ตัวประมาณสอง สองสามโล แล้วก็มีสาก มีมงนะครับมีสาก แต่ว่าน้ำเชี่ยวมากครับตอนนี้ ตกหน้าดิน อย่างเดียว จิกไม่ได้เลยครับตกจากหน้าดินอย่างเดียวเลย น้ำเชี่ยวอยู่อย่างกับในคลองสงขลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นต่อไป นี่ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ ก็เดี๋ยวขอไป ขอไปนอนพักผ่อนหน่อย เอาแรงไว้ตอนเช้า บายบ๊ายบายไปนอน